วันนี้พบกับ 45 คานะคะ วันนี้เรามีส่งมอบรถ Toyota Revo ปี 2022.23 คันนี้นะคะ ให้กับคุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณลูกค้ากันดีกว่า สวัสดีค่ะสลามอะลัยกุมจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ สลามครับ
วันนี้เราส่งมอบรถให้กับคนใกล้ตัวอีกหนึ่งคนนะคะวันนี้ติ๊บรับรถกับ 45 คาแต่ว่าคันนี้คือเป็นคันแรกที่ซื้อมือสองเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
รู้สึกยังไงทำไมถึงเลือกตัดสินใจออกรถที่นี่
จะออกรถไปใช้งานครับผมแล้วก็ราคาถูก
ค่ะ ราคาถูก
สภาพดี อ่า
ซึ่งได้รับการแนะนำมาอีกต่อหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างการจัดไฟแนนซ์แล้วที่ผ่านมา
ง่ายนะ พูดถึงไฟแนนซ์ก็ง่ายแล้วก็เร็ว
จ้ะ
เร็วใช้ได้ครับผม
ซึ่งอาชีพของติ๊บก็คือเป็นค้าขาย
เป็นค้าขายครับผม
แล้วยื่นคนเดียวไม่ค้ำนะคะ วันนี้รับรถได้จริงแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นฝากติ๊บรีวิวลูกค้าคนอื่นให้มานิดนึงค่ะ
ถ้าอยากได้รถ สภาพดีๆ รถสวยๆนะครับผมจัดไฟแนนซ์ง่ายๆครับทุกอย่างง่ายหมด45 คาครับผม
โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวไม่เสียเวลาแล้วนะคะ ส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้า ขอให้คันนี้เป็นคันที่มอบริสกีให้กับติ๊บแล้วก็ค้าขายร่ำรวยนะคะ
ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันเรียนรีวิวต่อไปนะคะ ว่าเราจะส่งมอบรถคันไหน แล้วก็มีคันใหม่ๆ คันไหนให้ลูกค้าได้ชมกันนะ สวัสดีจ้า
ครับ
Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah.